เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งอะไรหนึ่งหนึ่งหนึ่งเฮ้ยไอหนึ่งแกจะบอกเองหรือฉันจ้าหนักสือวะหนึ่งหนึ่งยัยหนูวิเอาวาซาบิมาใส่ขนมปังของพี่ใช่ไหม เล่นคอมเองนี่งั้นคืนนี้ก็ไม่ต้องเล่นอีกไม่เป็นไรนุวิททำติดไวรัสไปแล้วโชยหนึ่งวาสบิแค่นี้ถ้ามัเป็นร้องมันนี่เ๋ย๋ชะกินโชว์ให้ดูเลย ใครจะไปทําอย่างนั้นกันเล่าตเตืนเต้นกันเลยเด้แต่ต่างลางลายดังไม่ที่มาต่างกันกระดอกพมน,นังดาเผาพันจึงแม้ต่างทุกทุกดอกดอก,ก็สวยดีต่างจิตต่างคนต่างเหตุผทุกคนก็มีต่างส้นทางใครก็อยากไปดีถึงแบบแปลก

โอ้ยเร็วหน่อยสิลูกประเดี๋ยวมันก็สายจริงๆแล้วไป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 เร็ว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 ไปกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังคอยู่ไหนเนี่ยที่หลังสำรวจตรวจตาก่อนสิลูกนะเดี๋ยวมันก็จะสายจริงๆนะกระจายไหมจะกระจายไหมมือถือเดียวเดียวเดียวอหวังว่าคงจะไม่มีใครลืมอะไรอยู่แล้วนะครับถ้าใครลืมอะไรมีเรื่องกับผม เฮ้กูแจรถไปยืนมองอะไรเรกเดี๋ยวก็สายจริงเราไปโทรไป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 รีบไปเร็วไปไปนี่ไปจริงๆกันแล้วใช่ไหมเนี่ย อยู่คนเดียวกแล้เหมือนที่เชียงรายเลยดีจังมองอะไรกันออกกดูดูดกดูตูดูดูาูดูนูด ไอ้นอนท์มาเจอกันหน่อยดิวะฉันอยู่กรุงเทพแล้วเนี่ยไปตอนนี้เลยเหรอวะแต่ฉันลื้ของที่แม่ส่งมาให้อยู่อะลกไปทั้งห้องเลยช่างมันฉันมันไม่เคยแคร์อะไรอย่างนี้วา บ้าไ,ได้แส่งเกงในช่างมันฉันมันไม่เคยแคร์อะไรหรอกน่ว <royalty> ่าคุณรั้วบ้านเราจะปิดอะ ประตูวร้วมไม่ได้ปิดจริงๆด้วยอะอประตูบ้างไม่ได้ปิดหรือว่า,าว้ายว้ายอะไรวายอะไรว้ายทุกอย่างอยู่ครบเลยอ่ะ <trabajo> จะว้ายทำไมอ้าก็ของมันไม่หายอย่างนี้โจงก็ไม่ได้ขึ้นบ้าน ดีใจจังเลยะโอ้ยนึกว่าของจะหายหมดแล้วแกไม่รู้ไงตอนแกออกจากบ้านไปแกลืมปิดประตูบ้านลืมปิดประตูรั้วเชิญชวนให้ขโมยมันเข้ามาขโมยของในบ้านยังไงวะแกจำไม้นะแกกลับมาแกเจอดีแนะ่เฮอพ่อเอกว่าไงบ้างอะมันไม่รับสาย อาก็ลองซ้อมดูก่อนลองซ้อมดูก่อนเพื่อจะได้รู้ว่าจะพูดยังไงกับมันดีเวลามันรับสายเฮ้ยพ่อถ้าโทรมาแล้วผมไม่รับเนี่ยไม่ต้องโทรบ่อยๆก็ได้นะไม่ได้รับปแปลว่าผมยุ่งอยู่ป้าครับอ hmm? พ่อเรียกยไม่ได้เรียกเขาเรียกกวักมือเรียกแกมานน่าฉันมีเรื่องจะคุยกับแก แกไม่รู้ตัวว่าตอนแกออกจากบ้านไปแกลืมปิดประตูบ้านกับลืมปิดประตูรั้วเอา้าเหรอแกไม่รู้ว่าแกลืมเปล่าไม่รู้ว่าต้องปิด <c oughs> ไม่รู้ว่าต้องปิดประตู <c oughs> แกเป็นคนยังไงเนี่ยฮะพ่อใจเย็นก่อนนั่งนั่งก่อนล้อเลยหรอกน่าผมรีบผมก็เลยลืม <c oughs> ทีหลังอะ่ะก็อย่าลืมนะเอกเดี๋ยวโจรมันจะขึ้นบ้านนี่ป้า พ่อผมว่าผมคนเดียวไม่พอใช่ไหมป้าึิตนึงขอมีส่วนร่วมด้วยไม่เอ๊โออยอะไรนักหนาถ้าไม่มีธุระแล้วผมขึ้นห้องแล้วนะยังจัดของไม่เสร็จเลยไอ้ดูคนนี้ไอ้ดูคนนี้เอ้เอ้อ้เอาใจคุณเราก็ค่อยๆสอนเข้าไปก็ได้เฮ้ยเสียงเอกหรือเปล่าอ่ะคุณเอกเอก เอกอะไรเอกเอกอยู่นี่นี่โอ๊ยโอยอยู่นี่โอ้ยสวยซ้ำสวยซ้อนทีหลังนะจะเปิดประตูกัน่ะหัดดูกันสะบ้างแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเออก็ดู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 นี่สิ มันเรียบร้อยแล้วมันประหลาดตรงไหนอ่ะมันเรียบร้อยไม่เข้าใจเหรอใครมป็นคนจัดห้องน้าเองโอ้โหเยี่ยมมากสะอาดเรียบร้อยหมดจดทุกระเบียดนิ้วไม่เยี่ยมป้าไม่ยุ่งของผมทําไมอา้าวก็น้าเห็นว่ามันรกก็เลยจัดให้มันเป็นระเบียบขึ้นไงแยกของของเอกแล้วก็ของของหนึ่งมันจะได้เป็นสัดเป็นส่วนผมไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับของของผม ป้าจัดอย่างนี้แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนระบบของผมเสียหมดระบบอะไรไม่ทราบก็สายชาร์จเนี่ยนะมันต้องอยู่บนเตียงก่อนเราจะได้เสียบชาร์จได้เลยแล้วก็เสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ใส่นะต้องอยู่ปลายเตียงตื่นมาจะได้หยิบสะดวกแล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่แล้วเนยนะต้องอยู่ในตู้เดี๋ยวได้ยินไม่ผิดว่าเสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ใส่ต้องอยู่บนเตียงอเสื้อผ้าที่ใส่แล้วอยู่ในตู้อื กินมันจะได้ไม่ออกมาไงคิดหน่อยดิคิดคิดหน่อยหัวเฮ้ยอะไรอีกเสื้อผ้าที่ใส่แล้วหายไปไหนน้าเอาไปซักเองโอ้ป้าเสื้อผ้าของผมเนี่ยนะต้องใส่สองรอบก่อนค่อยเอาไปซักประหยัดน้ำไงป้าจะทําให้โลกมันร้อนเร็วขึ้นนะเนี่ยไม่ได้มีความใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมกันบ้างเลยหรือไง เสียระบบหมดแบบนี้เขาเรียกว่าไร้ระเบียบอย่างมีระบบถูกนั่นไงซีดีผมหาย้ยลองหาดูดีๆสิเอกป้าเรียบร้อยสักนาดเนี้ยดูปุ๊บก็รู้แล้วครับว่าม,มันหายอะใช่ไหม เก็บก็ง่ายหายก็รู้ดูก็งามตาออกนี่แกอย่าเรื่องมากเลยไหมกระซีดีแผ่นเดียวหายก็ไปซื้อใหม่ซีดีของวงผมแต่งเองร้องเองกับเพื่อนที่เชียงรายหาซื้อได้ไหมล่ะคุณป้าต้องหัดเคารพความเป็นส่วนตัวกันบ้างนะครับต้องรู้สบ้างว่านี่ยมันห้องของใครห้องลูกหนึ่งนั่นไงเนี่ยมันห้องของไอหนึ่ง อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมครับเขาเรียกว่ายุงไม่รู้จะจัดการไอ้ลูกคนนี้ยังไงอารมณ์ร้อนก็เท่านั้นขี้โมโหก็เท่านั้นมันอารมณ์ร้อนขี้โมโหเหมือนใครเหมือนแม่มัน จะต้องเอาตัวมันมาขอโทษคุณให้ได้คอยดูฮะที่ดออยังมีอีกคนที่มันอารมณ์ร้อนเหมือนคุณรู้ไหมว่าใครอีกคนหนึ่งถูกต้องพ่อของผมปู่ของมัน <c oughs> จัดการมัน <c oughs> อารมณ์ร้อนที่โมโหที่กูกิตไม่มีเหตุผลไร้าสาระ <c oughs> เหมือนกัน ไม่น่าเชื่อลูกไม้หล่นไปไกลต้นจริงๆแม่ค่ะี่นอยลูกสิงหหนุวิค่ะก็ออบอกไปด้วยสิว่าห่างต้องสิบกว่าเมตรโยนทีเดียวตูมคนอะไรภูมิใจกับการเล่นแกนน้องอหนูวิลูก<อ>คะแนนสอบกลางภาคเนี่ยเขาอ,ออกกันหมดแล้วนะคะทำไมหนูวิยังไม่ได้คะแนนอีกล่ะคะลูกอ๋อ ยังไม่ได้คะแนนเลยค่ะแม่มมหรอคะอลูกแล้วคะแนนที่แม่เจอในห้องหนูเนี่ยเขาเรียกว่าคะแนนอะไรคะเดี๋ยวนี้คะแนนบริการดีลิเวอรีที่ๆๆส่งถึงบ้านเลยนะคะแม่ <c oughs> ไหนขอดูคะแนนประวัติศาสตร์หน่อยสิเฮ้ยเก่งนี่ได้ตั้ง8ปสิเต็มร้อยอะ่ะ <c oughs> เก่งไม่ไแต่รู้สึกว่าจะมีการแก้จากเลข2เป็นเลข8แบบงงงงด้วยเนะนี่คะแนนสอบ20เต็มร้อยทำไมยิ่งเรียนยิ่งแย่ค่ะอันนี้ผมว่าไม่จริงนะครับแม่ใช่เลยค่ะบพี่หนึ่งเทอมที่แล้วก็ได้20เต็มร้อยผมว่าน่าจะเรียกว่าคงเส้นคงวามากกว่านะครับ แย่แบบคงเส้นคงวาพี่หนึง่งอ้อยอ้ย,อย,อยใครเหยียบท้าแม่ขอโทษค่ะแม่หนูวินี่ทำไมหนูวิถึงไม่เอาอย่างพี่หนึ่งเขาบ้างคะมาานี้่มานี้ยมาเนี้มานี้มานี่มานี่มานี้ขอโทษป้าเขาซะ ขอโทษนะาเขาเห็นไหมลืมเตะปากเลยพ่ออยากจะพูดอะไรพ่อพูดเองดิตกลงงแกต้องการจะมีเรื่องกับฉันใช่ไหมฮะต้องการจะมีเรื่องกับฉันใช่ไหมเออคุณไม่เป็นไรหรอกค่ะช่างมันเถอะเห็นไหมป้าเขายังไม่ว่าอะไรเลยเดี๋ยวเอกพ่อจะอะไรกันนักหนาถึงผมขอโทษไปมันก็ไม่ได้มาจากใจของผมพ่ออยากให้ผมเป็นคนปลิ้นปล้อนเหรอแล้วการที่แกไปด่าน้าเขาาเงี้ยไปว่าเขาาเงี้ยฮะมันถูกต้องอ่ะ เขาทำของของผมหายนะพ่อทําไมพ่อเข้าข้างแต่คนอื่นอ่ะเนี่ยแหละที่ทำให้ผมเกลียดพ่อเข้าใจปะ่ะฉันไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้วฉันมีเงินอยู่60บาทแกจะให้ฉันเช่าห้องที่ไหนวะ นี่แกกลัวพ่อเกเหรอโถรไอ้นนไอ้ลูกแงเฮ้ยเอาพี่เอกพี่เอกไม่เห็นจะต้องย้ายออกไปเลยฉันย้ายออกไปเธอน่าจะดีใจนะเพราะยังไงซะคนในบ้านหลังเนี้ยก็ไม่มีใครอยากให้ฉันอยู่อยู่แล้วนี่ แต่ว่าหนูวิอยากให้พี่เอกอยู่นะอย่างน้อยๆอะถ้าพี่เอกอยู่หนูวิก็จะไม่ใช่คนที่แย่ที่สุดในบ้านแม่ชอบเอาหนูวิไปเปรียบกับพี่หนึ่งแต่ถ้าเอามาเทียบกับพี่เอกนะเราอ่ะห่วยสูสีกันจริงๆนี่ชมหรือด่าเนี่ยชมดิหนูวิ ไปนอนได้แล้วลูกไม่ง่วงเช้าเนี่ยก็ไม่ยอมตื่นกลางคืนก็ไม่ยอมนอนพรุ่งนี้เช้าค่อยมาเอาโทรศัพท์กับแม่ก็แล้วกันโอเคคุยแม่ค่ะมาเลยนะออโอเคหนูวิขึ้นไปอ่านหนังสือบนห้องก็ได้ไปนอนได้แล้ว่ะอ่านหนังสือนี่แหละค่ะหลับเร็วที่สุด สองมทัดก็หลับแล้วงั้นไปนอนไม่ต้องพูดมากไปเด้อเดี๋ยวค่ะแม่ขาค่ะคือว่าต่อจากนี้เนี่ยคุณแม่ไม่ต้องขึ้นไปจัดห้องให้หนูวิแล้วนะคะหนูวิกลัวคุณแม่เหนื่อยอะค่ะกลไหนนี่กลัวว่าแม่จะไปเห็นอะไรซะมากกว่าใช่ไหมแม่ ไม่ต้องมาแผนสูงกับแม่เลยไปนวันได้แล้วเดี๋ยวปิดมูวดก่อนไปเรย เดินลงมาดูอืมมานี่มาเดี๋ยวนะทําให้ไม่ต้องยุง่งตอนอยู่เชียงรายผมว่าทากินเองแต่ที่นี่มันกรุงเทพเลืวนี่มันก็ครัวนาด้วยครัวของป้าคุณหน่นทํายุ่งงั้นสิแต่เสียใจด้วยนะครับทีป้ายังงูของ,ของผมได้เลย ไอเดี๋ยวอะไรครับเล่มนี้ไม่ได้เล่มนี้เอาไว้หั่นผักห้ามเอามาหั่นเนื้อไม่ทันผักอเล่มนี้ก็ไม่ได้เล่มนี้อ่ะเอาไว้หั่นผลไม้เท่านั้นผลไม้ไมอื อย่าบอกนะครับว่าเเนี้ไว้หันขนมหวานอะถูกมีดเล่มนี้เนี่ยเอาไว้หันขนมปงังเข้าใจระบบนะแล้วนี่อเอออีกอย่างหนึ่งมีดเนี่ยเขาเรียกเป็นเล่มห้ามเรียกเป็นอันอจะอะไรกันนะกันหนามานี่มาวางไปนั่งนู่นเลย นั่งลงตรงนี้ okay. มีแต่ละเล่มเนี่ยนะความคมมันไม่เท่ากันขนาดมันก็ไม่เท่ากันด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะเอาไปหั่นของค้าแล้วก็มาหั่นของหวานไม่อย่างนั้นกลิ่นมันจะติดนี่ <S 2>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  นะครับเรื่องเมื่อกองวันอะผมอาจจะพูดแรงไปหน่อยถซะว่าผมไม่ได้ตั้งใจนะครับไม่เป็นไรหรอกน้ำไม่ถือครับป๊า าเรื่องใช่ไหมคะ <หา S 2> คุณโอ๊ยอะไรกันคะมันม,ม,มันจะหาเรื่องมันจะหาเรื่องโอ้ยก็ค่อยๆพูดกันก็ได้เอกว่าอะไรฉันอนะฉันยังไม่ถือเลยก็แม่เขาคุณไม่จะไปถือได้ไงคุณไม่ใช่แม่แท้ๆของมันผมเป็นพ่อของมัน ฮัลโหลฮัลโหลอะไรนะ,ะรยายงาน,นสองฉบับยังไม่เสร็จเหรอใครทำเนี่ยหนึ่งครับครับมันกล่องดินสอลูก้ย <c oughs> แกกับพ่อนี่มันยังไงกันวะทะเลาะกันได้ตลอดเวลา เรื่องในครอบครัวอย่ายุ่งฉันก็ไม่ได้อยากยุ่งหรอกนะแต่ฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมนายไม่ขอโทษพ่อนายไปซะเรื่องจะได้จบๆแล้วทำไมฉันต้องขอโทษด้วยวะทีแม่ฉันนายังขอโทษได้เลยกับพ่อตัวเองทำไม่ได้ แกกับแม่แกหัวมันติดกันหรือไงวะรู้ซะทุกเรื่องเลยเ <c oughs> ล็กอย่างฉันแค่ยอมแล้ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ขอโทษวอย เงี้ยเอาอย่างนี้ทนายไม่กล้าพูดก็ยืดนี่ไปซะมันไม่ง่ายไปหน่อยหรอวะก็เห็นจะยากนี่ก็แค่ยืดนี่ไปฉันหมายถึงที่แกใช่ฉันทำเนี่ยมันไม่ง่ายไปหน่อยหรอวะ <S <S ถ้าแกยอมกินไอ้นี่นะฉันก็จะยอมทำตามท,ท,ท,ที่แกบอกทุกอย่างเลย ทำไรกันอะพี่หนึ่งพี่เอกฉันจะให้หนึ่งะนะกินวอลสบีเนี่ยให้หมดหลอดเลยฮะพี่หนึ่งกินวอลสบีจะตายงี้ต้องไปเอายาดมแล้วน้องแกนี่เป็นห่วงแกมากนะใครว่าล่ะหนูวีจะเอามาดมเองต่างหากโอ้ยอย่าเพิ่งเรีบกินนะเดี๋ยวจะรีบมาดูน้องแกนี่เป็นห่วงแกมากเลยนะหนึ่ง อะไรเล้วเดี๋ยวพ่ะมางั้นเริ่มเลยเอาเลยยานีลาพอแล้วฉันจะตกใจเพราะเธอเนี่ยแหละ ไม่ต้องสวดได้ไหมโอถึงเวลากินเลยิยเงียบไปเลยเอารถพี่มาหรือรถก๊อตเตตึงดีอะ จะลืมสัญญาน้เอกเสียใจไว้หนึ่งไม่มีสัจจะในหมู่โจรฮถ้าทำตามไม่ได้นะก็ไปเอากระโปรงมาใส่เลยปะเช่เฮ้พี่เอกพี่เอกหนูวิมีกระโปรงนะรอฮะ เอนี่พี่หนึ่งพี่หนึ่งกินเข้าไปได้ไงอ่ะไหนบอกว่าแพ้ววาสบีไงก็นี่มันสั่งขยาไงฉันแอบตื่นตั้งแตที่แกเอามาแกงฉันแล้ว พ่อพ่อแกจะมาไม้ไหนฉันี่อืงอ่านด้วยดิ อักษาผมร่วงผงบางศิษะล้านเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ ส่องอะไรมาให้อีกเนี่ยซีดีของผมอันนี้ผมแต่งเองเหรอนี่น่หายไปแล้วซะอีกโอ้ยสวยเลยมีอะไรหรือเปล่าเอกไม่มีอะไรเกี่ยวกับป้านะอะนาแล้วเป็นอะไรเนี่ย 他要偏，哈。<laughs>